หนึ่งธิดาโสพลค่ะนางเอกจากภาพยนตร์เรื่องกวนมึนโฮนะคะได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะรวมถึงพาสื่อมวลชนไปดูร่องรอยของโจรที่บุกบ้านนะคะขโมยรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์ของเธอไปที่บ้านพักย่านบางบัวทองค่ะเธอยังบอกนะคะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยถูกขโมยขึ้นบ้านแล้วก็ขโมยรองเท้าแบรนด์เนมไปกว่า สี่สิบ คู่ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงค่ะ
ที่ทราบตอนนี้นะคะก็เป็นรถ Fortuner ค่ะ แล้วก็เป็นกุญแจค่ะกุญแจรถทั้งสามคันกุญแจบ้านด้วย แล้วก็จะเป็นกล้องดิจิตอลของคุณแม่แล้วก็กระเป๋าคุณแม่ด้วยค่ะ
เห็นบอกพฤติกรรมโจรนะคะเหมือนคนที่รู้รู้เส้นทางดี
ใช่ค่ะเพราะเขารู้บอกว่ารู้ว่าเอ่อ
ตะกร้า
ตะกร้าตะกร้าที่ใส่แบบว่าใส่กุญแจวางอยู่ตรงไหน รู้ว่าจะต้องใช้อุปกรณ์อะไร รู้ว่าหน้าต่างบานนี้เปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สันนิษฐานได้ใครเป็นพิเศษ
สันนิษฐานได้ไหมตอนนี้กำลังดูดูอยู่อะค่ะ เพราะว่ามีคนงานเข้ามาที่บ้านมาทำความสะอาดอะไรอย่างงี้ด้วยอะค่ะ ตอนนี้เราก็บอกว่าไม่แน่ใจอะค่ะค่ะก็เลยเขาใจเย็นเขาหัวรู้รู้พฤติกรรมอะไรอย่างงี้เยอะมากเลย
แล้วพ่อบอกว่าเข้าประมาณเที่ยงคืน
ประมาณเออช่วงเวลามาเที่ยงคืนถึงเจ็ดโมงเช้าอะค่ะ
เราอยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านหลับค่ะ หลับอุ้ยไม่รู้เรื่องเลยฟอร์จูเนอร์ขับหลับ
นี่คือคำบอกเล่าของนางสาวหนึ่งธิดาโสพลหรือหนูนานางเอกจากภาพยนตร์เรื่องกวนมึนโฮ
ตรงนี้
หลังจากรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำทะเบียนยอหญิงทอพุเท่าเจ็ดแปดแปดสี่ถูกโจรกรรมหายไปจากบ้านพักเลขที่ หนึ่งศูนย์เจ็ดทับสองสี่เก้า หมู่หก หมู่บ้านบัวทอง อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาพร้อมชี้ร่องรอยและจุดเกิดเหตุให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีและสื่อมวลชนดูนางสาวหนึ่งธิดาเล่าว่าเมื่อช่วงเช้าหลังจากที่มารดาลงมาเปิดหน้าต่างเพื่อจะพาน้องชายของเธอไปส่งที่โรงเรียนก็พบว่าหน้าต่างถูกเปิดไว้และที่ลูกกรงเหล็กดัดมีกระชอนที่ช้อนปลาเสียบคาอยู่และตะกร้าใส่กุญแจของบ้านหายไปพร้อมทางรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำหายไปด้วยโดยภายในรถมีกระเป๋าสะพายบรรจุเอกสารทางราชการทั้งบัตรประชาชนใบขับขี่กรมธรรม์ประกันภัยขณะที่จักรยานยนต์รถยนต์ Honda Civic และรถยนต์เชฟโรเลตยังจอดอยู่แต่ไม่มีกุญแจเพราะตะกร้ากุญแจถูกขโมยไปรวมถึงกุญแจบ้านด้วยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนางเอกสาวไม่แน่ใจว่าเป็นคนร้ายรายเดิมที่เคยเข้ามาขโมยรองเท้าแบรนด์เนม สี่สิบ คู่หรือไม่แต่คาดว่าครั้งนี้คนร้ายได้แอบปีนรั้วเข้าบ้านช่วงกลางดึกก่อนตัดกระจกหน้าต่างแล้วเปิดออกจากนั้นจึงใช้ที่ช้อนปลาด้ามยาวเขี่ยกุญแจจากตะกร้าที่ใส่ทั้งพวงเอาไปเปิดรถฟอร์จูเนอร์ก่อนที่จะขับหลบหนีไปและไม่ทราบว่าไปทางไหนเพราะหมู่บ้านออกได้หลายทางและที่บ้านยังไม่ได้ติดกล้องวงจรปิดซึ่งตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายอาจจะสังเกตพฤติกรรมของคนในบ้านได้ระยะหนึ่งแล้วจึงทำให้รู้ความเคลื่อนไหวภายในบ้านของเธอเป็นอย่างดีจึงทราบว่าตะกร้ากุญแจอยู่ตรงไหนควรจะงัดหน้าต่างบานไหน สุดท้ายนี้หนูนาได้บอกผ่านสื่อถึงคนที่ขโมยรถยนต์ไปว่าอยากได้รถกลับคืนเพราะเป็นคันที่รักมากซื้อมาได้ปีกว่าๆและจำเป็นต้องใช้เพราะต้องขับไปเรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต สำหรับหนึ่งธิดาหรือหนูนานั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หนูนาชนะเลิศการประกวดในโครงการลักซ์ปั้นดาวเพื่อค้นหานางเอกหน้าใหม่ที่จะได้เล่นหนังรักโรแมนติกคอมเมดี้ของค่าย จี ที เอช ทำให้หนูนาได้กลายเป็นนางเอกภาพยนตร์อย่างเต็มตัวโดยภาพยนตร์ที่หนูนาแสดงเป็นนางเอกคือเรื่องกวนมึนโฮซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากหนังสือสองเงาในเกาหลีของทรงกฎบางยี่ขันและเธอได้รับรางวัลสุพรรณหงษ์สาขานักแสดงหญิงยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่องนี้ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หนูนาได้เป็นแขกรับเชิญของเบิร์ดธงชัยแม็กอินไตบนเวทีคอนเสิร์ตเบิร์ดอาสาสนุกโดยร้องเพลงคู่วนาสวาทซึ่งเป็นเพลงประกอบละครเรื่องวนาลีออกอากาศทางช่องสามปัจจุบันนี้เธอยังมีผลงานละครที่กำลังออกอากาศให้ชมทางโมเดิร์นไนน์ทีวีเรื่องโลมากล้าท้าฝันรับบทเป็นซีคู่กับโทนี่รากแก่นสุกฤตพานิกิจดำรงถ่ายภาพทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน
ที่